เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DJ Lab Live Sunday นะครับผม วันอาทิตย์แบบนี้นะครับ6โมงกว่าๆหน่อย
คือถ้าไม่ติดธุระอะไรอะครับ
ๆ ก็มาตรงเวลา
ก็6 โมงตรงใช่ครับ
นะฮะ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะฮะ แล้วก็วันนี้หัวข้อของเราหุยเป็นหัวข้อที่แบบ
ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน ดู ดูเดือด
เอ้ย ดูเดือดอีกแล้วเหรอ <laughs> นี่จะดูเดือดกันทุกอาทิตย์เลย
ดูเดือดดูเดือด <laughs> ก็การดูหน้างานมันเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรนะการอ่านอะอีกแล้วเห็นป่ะพอ
การอ่านการอ่านคืออย่างนี้ การดูหน้างานเนี่ย
อืม
บางทีเราพูดกันบ่อย
อืมอืม
เราได้ยินกันเยอะเฮ้ยดู
เฮ้ยเปิดเพลงทำไมไม่ดูหน้างานวะ
ใช่ป่ะ
เวลาแบบรุ่นพี่เขาด่ารุ่นน้อง
บางคนไม่รู้เรื่องดูทำไม หมายความว่า
อืม
ดูสถานการณ์
อืม
ที่กำลังเป็นไปอยู่ตอนนั้นใช่ไหมประมาณนี้ป่ะประมาณนี้ป่ะ
อ่าใช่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 
ดูหน้างานอะไรเป็นหน้างานบ้าง ลูกค้า
ลูกค้าปฏิกิริยาของลูกค้าแล้วก็ reaction ของเพลงที่เราปล่อยไปกับลูกค้า
ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราเล่นอยู่เนี่ย
อืม
พอเราดูปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ป่ะ
คือบางทีจะแบบ มีคอมเมนต์มาถึงดีเจ เปิดเพลงไม่สนุกเลย
เอาละ
เปิดเพลงไม่พอเปิดเพลงไม่สนุกเลยเนี่ยมันมีหลายปัจจัย เวลาเล่นจริงๆอ่ะก็อยากให้เงยหน้าขึ้นมานิดนึง
อืม
ดูความเป็นไปและบริบทของลูกค้า เฮ้ยลูกค้าเข้ามาใหม่บางที คือสมัยก่อนสัก20ปีที่แล้ว
อืม
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับคือดีเจแม่ง
ต้องจอยใหม่ต้องจอยใหม่
จอยมันคือมันเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็เจอแบบเฮ้ยคนกำลังเดินเข้ามา
อืม
คือดูทรงแล้วเฮ้ยเป็นต่างชาติว่ะแม่งทักเป็นภาษาอังกฤษ
คือมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เราต้องดูหน้าเขาอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เราเป็นดีเจเวลาเราเปิดเพลงบางทีมันก็เป็นปกติอะเราก็ต้องเช็คกันเนาะ
อ่าฮะ ใช่
เช็คนู่นเช็คนี่ถึงจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามส่วนมากดูผู้หญิงเป็นหลักครับนี่ไง
คือ อืม ใช่ครับ
ถ้าส่วนมากดูผู้หญิงเป็นหลักแสดงว่าดีเจเนี่ยส่วนมากเป็นผู้ชายเหรอ
ถูกต้อง
แล้วถ้าดีเจผู้หญิงเขาจะดูผู้ชายไหม
เขาก็จะดูอย่างอื่นด้วย
ดูอะไรพี่
อืม
<laughs> อ่ะผมมีคำถาม
ครับผม
คือเวลาเราดูหน้างานเนี่ย ทุกคนรู้แหละว่าหลายคนรู้แหละส่วนใหญ่รู้แหละว่าการดูหน้างานคือการดูปฏิกิริยาของลูกค้าใช่ไหมงั้นคำถามของผมนะครับมีอยู่ว่าการดูหน้างานเนี่ยเราดูอะไรบ้าง
Reaction อืม อย่างแรกเลยสไตล์ของร้านครับเช่น
อ้าว
มันควรจะแยกเป็น part เนาะเช่นหนึ่งครับ ร้านเหล้าที่เป็นร้านแบบร้านสไตล์ลาดพริ้วอะ ที่มันไม่ใช่ผับอะ
เป็นร้านเหล้าแบบจะเรียกว่าร้านยังไงดีอะ
ร้านอาหาร pub and restaurant
เขาใช่ใช่ใช่เขาจะใช้คำนี้
มันคือ pub and restaurant
pub and restaurant หรือถ้าเป็นภาษาไทยๆก็เรียกร้านนั่งกินใช่ป่ะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับร้านเหล้าง่ายๆเหมือนตักสุราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ร้านเหล้า เป็น pub and restaurant
พูดซะเก่าเลยกับตักสุรา
โหย้อนยุคเลย
เฮ้ยหัวงอกแล้วตอนนี้ นะครับ ต้องแบ่งเป็น part ก่อนว่าร้านเหล้า มันจะต้องมี reaction แบบหนึ่ง
อืม
แล้วก็บาร์ซึ่ง บาร์ไม่ใช่ทุกคนมาแบบ
เออแบบว่าไม่ใช่คือถ้าเป็นบาร์เนี่ยมันก็จะรู้แล้วแบบเฮ้ยความ
อย่างเงี้ยไม่ใช่ อืม
soft มันเกิดขึ้นแล้ว
มันจะต้องแบบสุขุมนุ่มลึกแต่ก็จะมีความโยกโยก
อ่า โยกโยกไว้ไว้เท่ๆอะไรอย่างนี้ไป
อ่า ใช่ครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ Night Club ซึ่ง Night Club ก็จะเป็นอีกแบบ
อ่า
ซึ่งผมเคยเห็นคนยืนเฉยๆใน Night Club แต่แม่งบอกเพลงแม่งสนุกชิบหายเลย คือมันตั้งใจที่จะฟังเพลงจริงๆเว้ย
<laughs> จริงจังจริงจังฟังแบบจริงจัง
เออแล้วแบบ เฮ้ยดีเจอ่ะเปิดเพลงเออตรงเนี้ยแม่ง cut high สวยดีนะ
อืม
ซึ่งแบบนั่นคือการจริงจังในเลเวลที่แบบไปเพื่อไอ้เหี้ยเหมือนไปจับ
พวกมึงไม่ต้องจริงจังก็ได้ <laughs> มันสนุกกันหน่อยดิมึงเต้นก็ได้
<laughs> คือก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย ยืนอย่างเงี้ย แล้วก็ยืนมองหน้าดีเจอ่ะ
คือ อารมณ์เนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นDJ มาดูดีเจ
เช็คของ
เช็คของก็ประมาณนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราดูเขาเรียกว่าอะไรนะธีมร้านสไตล์ร้าน
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ก่อน มีอะไรอีก
เพราะว่าร้านแต่ละร้านมันคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนกันอะ
อ่าใช่ใช่
อย่างผมเล่น Rolling Room
ประเภทคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนกัน
Rolling Room เป็นบาร์ เพราะฉะนั้น ที่ผมคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านบอกว่าพี่ไม่ต้องให้เต้นเลยนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเต้นอะยอดแม่งไม่ค่อยเดิน
อ่าแม่งสนใจจะเต้นกันอย่างเดียว
คนมันก็แบบ
เออมันไม่แดก
ใช่มันไม่ค่อยกิน
<laughs> มันไม่ดื่ม
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ต้องผมว่าคุยให้เคลียร์ก่อนว่าเพลงที่คุณจะเล่นแนวเพลงและแนวทางของร้านเป็นยังไง
อ่าโอเค
อย่าง335 ที่เคยเล่นอยู่ก็ช่วงต้นก็
อืม
soft ไป
soft ไปล่อ
และช่วงกลางก็คือเละเลย
ๆอ่ะ
<laughs> เละเลย
เดี๋ยวกันนะปกติเขาจะแบบต้นต้น soft ๆแล้วไปเละท้ายๆอันนี้กลางเละเลย
กลางเละตั้งแต่กลางแล้ว
<laughs> เละตั้งแต่กลางแล้วโอ้โหเยี่ยม
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เหนื่อยอ่ะ
คือ ช่วงเนี้ยผมจะเห็นบาร์สไตล์นี้เยอะแล้วนะเริ่มเยอะเป็นไม่ใช่บาร์แบบบาร์
ถูกต้องครับ
soft อะ เป็นบาร์แบบบาร์เละ <laughs> บาร์เละนะช่วงนี้จะเห็นบ่อยอ่ะก็มีอ่ะดูสไตล์บาร์แล้วอ่ะมีดูอย่างอื่นไหม
มันเป็น ใช่บาร์มันเอาเละอะ เอ็มครับ ถูกต้อง มีที่เป็นไนท์คลับจริงๆแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งครับคาราโอเกะแต่ให้ดีเจเข้าไปเล่น
โอ้คาราโอเกะ ฮะ
เป็นเหมือนแบบ
อันนี้ไม่เคยเจอว่ะพี่
VIP อ่ะ VIP อ่ะห้อง V อ่ะ
อ๋อห้องวีเหรอ
เปิดห้อง V อ่ะ
แล้วต้องมีDJ เขาไปเล่นด้วยเหรอ
ใช่ จีนส่วนใหญ่ชอบ
อ่าเขาจ้าง DJ จริงๆหรือเปล่า
เขาจะแบบชอบ ใช่เขาชอบ take course อ่ะ
อ่า
take course แบบ
เอ๊ะ
นะเข้าไปอ่ะ เขาชอบ take course กัน
เดี๋ยวไลฟ์จะโดนแบนนะฮะ
<laughs> ครับผมเนี่ยเอาเรื่องจริงมาพูดมันก็ไม่ได้อ่ะถูกไหมล่ะอันนั้นก็ต้องก็วิธีการอ่านก็คือต้องอ่านเลยว่าลูกค้า
เออ
take ตัวไหน <laughs> ไอ้เหี้ย ก็จริงๆนะครับก็นั่นแหละมันมีประมาณนี้
ว่าเริ่มไม่ใช่แล้วตอนนี้
3-4 ข้อนะครับละ
อันนี้คือดูร้านอย่างเดียวแล้วนอกจากดูร้านอ่ะ
ใช่ มีดูเรื่องของคนครับ
อืมดูคน
ดูเรื่องของคนหนึ่งคือ
อายุ
ต้องดู
ไหม
อายุโหเกี่ยวมาก
เกี่ยวมากใช่ไหม
ตอนเนี้ยเปิด90อ่ะ เปิดเพลงพูดอีกทีอ่ะ ลุกเต้นหนึ่งโต๊ะ
<laughs> ลุกเต้น
เออลุกเต้นหนึ่งโต๊ะแล้วร้องไปอย่างบ้าคลั่งหนึ่งโต๊ะถ้วน
โอเค
เปิดคามิกาเซ่ เต้น 99%เหลือหนึ่งโต๊ะเพลงอะไรวะ
ที่มันจะอ๋อ อันนี้คือบอกได้ทันทีว่ากลุ่มลูกค้าอยู่ช่วงไหน
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
โดยที่มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่เงยหน้าขึ้นมา
อ่า
ถูกต้อง
โอเคโอเคโอเค
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะแบบ เดาส่งผมอะเอางี้ trick ผมเว้ย ผมแม่งจอดรถฝั่งตรงข้ามลาดผิว
อืม
ก็คือยูเนียนมอลล์ผมจอดรถปุ๊บเดินลงมา เดินเดินมาพี่วันนี้ยายแรมได้ป่ะ ยายแรม5 ทุ่ม
ยายแรมเหรอ
เออตั้งแต่ลานจอดรถเลยยังไม่ได้เดินเข้าร้านเลย
ตั้งแต่ ยายแรมตั้งแต่ยานจอดลานจอดรถ
ยายและเออตั้งแต่ลานจอดรถเลยนะครับอันนี้แหละคืออย่ารำคาญสิ่งที่ลูกค้า request
อืมอืม
นะครับอย่ารำคาญเพราะว่ามันคือข้อมูลชั้นดีว่าเขาต้องการอะไร
อ่า เขาบอกความต้องการเขามาแล้ว
ใช่เขาบอกเขาต้องการแล้วเหลือแค่เราแล้วเราจะปรุงเพื่อจากเพลงที่เขาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่เนี้ย
อ่า
กับ feel มันอยู่เนี้ย
อืม
ทางที่คุณจะไล่ขึ้นอ่ะคุณไล่ยังไงวะ
อ่าไปไงไปไง
เอ อ ดีเจที่เก่งอ่ะสำหรับผมนะอันนี้ไม่ได้เอาตัวเองเป็นมาตรฐานนะครับดีเจที่เปิดสนุกอ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนเปิดได้เว้ย
อืม
มันคือทุกคนเปิดเพลงเดียวกันได้เว้ยแต่การที่เปิดไล่จากจุดเนี้ย
อ่า อืม
ขึ้นมาที่จุดเนี้ย
อืม
คนที่เก่งมากๆเท่านั้นที่จะทำได้การที่พาคนขึ้นไปหายจาก
อืมอืม
แม่งนั่งกินเหล้าแล้วแม่งเหนื่อยเออแม่งบิวเออแม่งใช่ถูกต้อง
บิวให้คนขึ้นอ่ะผมว่ายากนะ คือถ้าคนมันขึ้นแล้วเล่นต่อไม่เป็นไรแต่ถ้าบิวให้คนขึ้นนี่แม่งยากว่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องการพาคนขึ้นเป็นเรื่องเป็นศิลปะเลยล่ะ
นะ
นะครับการเลือกเพลงที่ถูกต้อง
อืมอืม
การเลือกจังหวะที่ถูกต้องการเลือกเพลงที่ร้องได้ถูกต้อง
อันนี้คือจะทำได้ก็ต้องอ่านหน้างานเป็นด้วย
ถูกต้องการเงยหน้าขึ้นเป็นสิ่งสำคัญครับ
อืม
อืม
โอเคอ่ะมีดูร้านมีดูคนดูช่วงอายุ
นะครับ <coughs> อ่ะถูกต้อง
มีดูอะไรไหมการแต่งตัวไหม
การแต่งตัวก็ประมาณหนึ่งใช่ใช่ใช่เคยเจอแบบกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
ประมาณนึงใช่ไหม อืม
ใส่โรเล็ก
โอ้ดูชิอ๋อโอเคโอเคอ้าวบางทีเราต้องสังเกตนะต้องแอบดูนะบางทีอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ถูกต้อง คือแบบเดินโหนาฬิกาเย็ดเคไอ้เหี้ยนี่แม่งคอลเลกชันแบบโคตรๆอืม
อ่า เรื่องพวกนี้ดูเป็นเรื่องแบบว่าเฉพาะเจาะจงนะแต่การที่คุณรู้เรื่องพวกนี้คุณได้เปรียบ
ถูกต้อง
บางทีแบบ เขาเรียกว่าอะไรเรารู้แฟชั่นเรารู้มูลค่า
อืม อ่าใช่ครับ
พอดูปุ๊บเราอ่านออกปุ๊บเนี่ยบางทีเราเลือก choice ที่แบบว่า จากเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าทำให้เขาหันมาสนใจเราได้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องคือมันมีกระทั่งเรื่องของภาษาครับ
อ่าภาษาด้วย
ผมเดินเข้าไปในร้านเนี่ยผมเจอหน้าไทยอ่ะ
อ่า
แต่มึงพูดอังกฤษ
อ่า
เพราะฉะนั้น ไม่เปิดเพลงไทยให้นะ
อืม
เปิดต่างประเทศให้นะอะไรอย่างเงี้ยืเออ
อ ม เข้าใจเข้าใจอ่ะโอ้โหก็มีอ่ะช่วงอายุมีการแต่งตัวลักษณะการพูดคุยภาษา
อืม อืม
มีอะไรอีกที่แบบเราจะควรดูเกี่ยวกับพวก คน
จริงๆอ่ะเรื่องของรสนิยมอะการแต่งตัวนี้แม่งสำคัญมาก
อ๋อเหรอ
เนคไทยี่ห้อนี้ อ่าเออเนคไทยี่ห้อนี้หัวเข็มขัดอ๋ออันนี้เหรอเฮียตัว
อืมอย่างนั้นเลยเหรอ
limited นี่หว่ารองเท้าแม่งแบบโอ้อะไรเงี้ย
อย่างนี้คือจะทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ choice เพลงได้ดีขึ้นไหม
Choice เพลงได้ตรงมากขึ้นแล้วกัน มันไม่มีตรงที่สุดนะ มันมีแค่แบบตรงได้มากขึ้น
อ่าเข้าใจ คือผมคิดว่าการดูหน้างานเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จ100%แล้วก็
อืม แต่ละอาทิตย์เหมือนกันที่ไหนอะ
ใช่แล้วก็ไม่มีว่าแบบเฮ้ยดูแล้วมองขาดเลยผมว่าไม่มี
อืม
ผมว่ามันสถานการณ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างถูกไหมเพราะบางทีเราเห็นเนี่ยเฮ้ยลูกค้าไม่เต้นว่ะเขาอาจจะไม่ได้ไม่สนุกก็ได้บางทีเขาอาจจะ bad day อยู่อะไรอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้อง เขาสนุก ใช่ใช่ใช่ แต่ทุกครั้งที่แบบพอเจอลูกค้า
อืม
bad day จะค่อนข้างท้าทาย
อ่า เอาแล้วกูจะทำไงกูจะทำยังไงให้มึงแบบ
ทุกข์ใช่ไหม กูจะทำให้มึงสุข
<laughs> เออ
แล้วมึงจะออกจากร้านพรุ่งนี้ไปเจอเรื่องเหี้ยต่อ
โอ้ยโอเค
ไม่แต่ว่าจะได้มีกำลังมากพอที่แบบ
อ่า อ่า
จะได้ไปสู้กับพรุ่งนี้
อ่าโอเคโอเค
นะครับ เราไม่ได้สู้กับใครครับ เราสู้กับวันพรุ่งนี้เสมอ
เออ ไหนนะก็มามีดูอย่างนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บอ่ะถ้านอกเหนือจากคนนอกเหนือจากร้านมีอะไรอีกไหมที่เราต้องดู
อ่า อืม อืม จริงๆมันคือคอนเซปต์ร้านที่เราต้องสู้ครับ
ก็ที่ดูร้าน
มันคือบีฟที่แบบเจ้าของร้านจะอยากได้อย่างหนึ่ง เจ้าของร้านอยากได้อย่างหนึ่ง
อ่า
บรรยากาศแม่งสึกเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
แล้วพอเราเปิดตามเจ้าของ
อืม
ลูกค้าแม่งนั่ง
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอเราเปิดตามวายจริงๆอ่ะ
อ่า
ลูกค้าแม่งบ้าไปเลยอ่ะ
อันนี้นี่แบบ คือ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการดูหน้างานเหมือนกัน
ถูกต้องนี่คือหน้างานจริงๆเลย
คนที่จะอ่านหน้างานได้ดีที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ทำอยู่ตรงนั้นนั่นก็คือ
ถูกต้อง
DJ หรือ MC
อ่า
แต่ถ้าเกิดคนที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าไม่ได้ทำอยู่ตรงนั้นแต่แค่แบบว่าแค่ดูอะ
อืม อืม
ผมว่าอ่านยากกว่า
คือการเข้ามาดูกับการวิเคราะห์
อ่า
ต่างกันเยอะ
อืม
เหมือนได้ยินกับฟัง
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็แค่ได้ยินกับเฮ้ยตั้งใจฟังว่ะอะไรเงี้ยคนละอย่างกัน
ก็เลยจะทำให้เกิดปัญหานี้บ้างบางที
นะครับ
การทะเลาะกับเจ้าของ
เยอะ ใช่เยอะเยอะผมว่าเวลาดีเจคุยอ่ะตัวหัวหน้าบูธดีเจ
<laughs> อืม
เหมือนกูด่าตัวเองเนาะ <laughs> เออหัวหน้าบูธดีเจต้องคุยให้คัดให้เคลียร์ว่าแนวนี้ได้แนวนี้ไม่ได้แนวนี้ได้แนวนี้ไม่ได้นะครับสัดส่วนเป็นเท่าไหร่อันเนี้ยขึ้นอยู่ที่ลูกค้าด้วยที่เราเงยหน้าขึ้นมามองสัดส่วนเป็นเท่าไหร่
<laughs> อืมอืม แต่สุดท้ายก็กูเจ้าของไหม
เออไม่ชอบพี่ไม่ชอบเราอ่ะไปไปอะไรเงี้ย
<laughs> เออกูเจ้าของอะ <laughs> นะอ่ะก็มีอย่างนี้ด้วยนะครับก็คือดูคนดูลักษณะนู่นนี่นั่น
อืม อืมอืม
คราวนี้เนี่ยนอกเหนือจากการดูอะไรพวกนี้แล้ว
อ่ะ
ตอนที่เป็นที่เราเป็นดีเจแล้วเราแบบว่าอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยากจะวิเคราะห์หน้างานเนี่ย
อืม
พี่คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการวิเคราะห์หน้างานคืออะไรแบบเอามาอย่างหนึ่งแบบ point หนึ่งที่แบบว่าถ้าจะดูหน้างานเนี่ย จะต้องคิดถึงจุดนี้ก่อน
เพศ
เพศ โอ้ยเป็นเรื่องที่ใหญ่นะเป็นเรื่องแบบว่า
เพศ มาก
มันตัดสินได้เลยว่าแนวโน้มจะไปทางไหนใช่ไหม
ถูกต้องครับ มันคือสัดส่วนทุกคนที่อยู่ในร้านเว้ยว่าแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใน100% เช่น
อืม
วันนี้โหมันจะมีวันที่แบบ ผู้ชายประมาณ 70%น่ะในร้านอ่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงอีก30อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเจออย่างนั้นปุ๊บโดนครับดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะโอ้โหคลั่ง
อ่า เออ <laughs> คลั่ง
เออคลั่งเลยแต่ถ้าวันไหนเป็นลูกค้าที่เป็น
อืม
LGBT สัก30
อืม
อีก50เป็นผู้หญิง
อืม
วันนั้นก็จะเป็นยายแล่มเฉิดฉาย
อ๋อ
อ่า
ก็จงครึ่มกันไปใช่ไหม
ก็จบครึ่งกันไปถูกต้องครับ
อ๋อ
อืมนะเห็นไหมเพศ
นี่ คุณน็อตบอกว่าเอ้ยเจมส์บอกเตรียมแชร์ให้ผู้ประกอบการร้านมาดู <laughs> ก็แชร์เลย
ใช่ครับ แชร์ครับแชร์ครับอยากให้ทุกๆคนได้เขาเรียกว่าเวลาเราทำธุรกิจเนาะเราจะมองธุรกิจไปในทางไหน
นะฮะมันจะได้เข้าใจมากขึ้น ใช่
มองไปในทางเดียวกัน
เออ
เออนะครับ
นะฮะอ่ะคุณน็อต
แต่ไม่ได้บอกให้ก๊อปนะ
บอก LGBT เต้นทุกเพลง enjoy มากครับจริงๆอ่ะดีนะ
ถูกต้อง
เขาแบบเขาเป็นแบบคือเอาพูดเอาผมพูดตรงๆแล้วกัน
ว่าเราเป็น
ไม่ใช่
เอา
<laughs> บ้าเหรอ
<laughs> บ้า ได้
<laughs> ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นเพศ
อืม
LGBT เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะทำให้ moment ตรงนั้นบรรยากาศมันสนุก
บรรยากาศ ถูกต้อง
แต่ที่ผมเจอมาจะมีอยู่2ประเภท
อ่ะประเภท
มีแบบมาทำให้สนุกกับทำให้น่ารำคาญ
กลับมาทำให้ล่ม ทำให้ล่มไปเลย
ทำให้น่ารำคาญมีนะครับ
<laughs> เออ
คือมันจะมีที่แบบว่า
เจอแบบไหนเจอแบบไหนมา
เจอทั้งสองแบบแล้วก็คือแบบที่มาสนุกกับแบบมาเยอะอ่ะ
อืม อ่ะ
มันจะมีสองแบบนี้ที่ผมเจอมาแบบ
แบบทำไมไม่เปิดเพลงนี้ล่ะไม่รู้จักเพลงนี้หรออะไรเงี้ย
มึงมาเปิดเองไหมไอ้เหี้ย
เออเออ
<laughs> นะ
จริงๆหลังๆเนี่ยผมเริ่มแบบ หันคอมอ่ะเปิดอย่างเงี้ย
หันให้ดู
พิมพ์ พิมพ์มาจะเอาอะไรพิมพ์มา
<laughs> พิมพ์มา นี่คำถามนี้น่าสนใจนะฮะคุณด็อกกี้บอกว่าถ้าชายเยอะกว่าหญิงจะเล่นยังไง
ถ้าชายเยอะกว่าหญิงผมจะไปในทางฮิปฮอปและเป็นเพลงล็อก
ถ้าจะถามว่าเล่นไงก็เล่นแม่ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยอุตส่าห์ชงมาเย็ดเช่ เล่นแม่งเลย
เล่นแม่งเลย
เออก็เอางี้ ยุคก่อนก็คือวัยรุ่น90เพลงวัยรุ่นแบบวัยรุ่นอกหักอะจิโกอกหักอะแม่งได้ใจเสมอเว้ย
อ่า อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเป็นยุคนี้มันคือเปิดแบบผัวไอโนอะสลัน
อ่า ทรงนั้นแต่ผมว่าเพลงทรงแบบอย่างสลันอะไรเงี้ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เฉพาะ
อ่า เฉพาะทาง
วัยเฉพาะวัยเฉพาะวัย อย่างเอาจริงๆนะ
เราก็ไม่ได้ฟังนะเอาจริงๆไม่ได้เกลียดน้องนะชอบบางเพลงด้วยซ้ำแต่พอมัน
เออ
พี่ชอบสลันตรงที่เอาเนื้อสลันมาใส่กับเพลง50-50ที่มันดูแบบเป็นป๊อปนิดนึงอ่ะ เพลงน่าฟังขึ้น100%
<laughs> ผมฟังสลันผมชอบฟังที่บ้านไม่ได้ฟังข้างนอก
อ่า
<laughs> พูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่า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 
ถ้าฟังก็อ๋อฟังที่บ้าน <laughs> แต่ไม่ฟังตอนแบบ
อืม <coughs>
ไปเที่ยว
อ่าอ่าอ่าเข้าใจมันคือเพลงเอาไว้ฟัง เนาะ
<laughs> ว่าไงครับคุณเมลิสาผมไม่เห็นหน้าคุณหลายอาทิตย์เลยนะฮะ
วันนี้ <coughs> วันนี้จริงๆน้องต้องมาเรียนแต่ด้วยดูสภาพพี่ดิเออ
โอเคผัดกันไม่สบาย
เออผักกับไม่สบาย
อาทิตย์ก่อน ลูกศิษย์ไม่สบายอาทิตย์นี้อาจารย์ไม่สบาย
ใช่ <laughs>
<laughs> นะฮะก็อ่ะเพศการแบ่งเพศนี่พี่คิดถึงเป็นอันดับแรกเลยใช่ไหม
อันดับแรกเลยเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้าไปในร้านก็คือกวักสายตามองเลยว่าชั้นที่หนึ่งอ่ะประกอบไปด้วยใคร
อืม อืม
อ่าเดินขึ้นไปชั้นที่สองเดินปุ๊บยูเทิร์นปุ๊บประกอบไปด้วยใครสัดส่วนเท่าไหร่ รวมถึงบางทีอ่ะเดิน อันเนี้ยเคล็ดลับผมเว้ย เวลาผมมาอยู่บูธดีเจแล้ว
อืม
เราจะมีโต๊ะข้างบูธดีเจ
อ่า
โต๊ะข้างหน้าอะไรเงี้ยสามโต๊ะอะ
อ่า
เดินเอามือถือไปเลยอยากฟังเพลงอะไรครับวันนี้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอออยากฟังเพลงอะไรครับวันนี้เขาก็จะแบบ list มาเลยโอเคเดี๋ยวอันนี้ผมอาจจะเปิดให้ประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ โหอันนี้ไม่เคยทำเลย
เดินในห้องน้ำอ่ะฉี่อยู่อ่ะ ก็หันไปถามวันนี้อยากฟังเพลงอะไรครับวันพีซพี่
วันนี้อยากฟังเพลง
<laughs> วันพีซครับพี่เอาได้เดี๋ยวจัดให้ เอออันนี้
โอ้โหอันนี้ถือว่าแบบเป็นเขาเรียกว่าสายจู่โจม
จู่โจมครับ
<laughs> เป็นดีเจแบบสายจู่โจม
คือ จริงๆคุณสามารถใช้หัวข้อเนี้ยในการขอเบอร์ต่อจากนั้นได้ครับ
อืม แหมเมื่อกี้ขอเพลงไปแล้วนะขอเบอร์มึงนี่นี
<laughs> ขอเบอร์ได้ไหมเออ่ ขอไลน์ได้ไหมอะไรเงี้ย่
นี
โอเค
คุณพังงามนะครับผมเจอแต่เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวนั่งยิ่งแรงยิ่งนั่งกลับมา upbeat กลางเต้นร้องตามสนุกอ้าวบางทีมี
นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นคือการอ่านหน้างานที่ดีมาก
ไม่ใช่ว่าเปิดเพลงแรงแล้วจะต้องเต้นนะบางคนไม่ได้แบบไม่เต้นเพลงแรง
ถูกต้อง ใช่ใช่คือบางทีมันลูกค้าเหนื่อย
นะฮะ นี่คุณเวียงละพีนะบอกปัจฉิมนิเทศต้องมีเราและนายปิดท้าย
โอ้โห
เดี๋ยวก็ดีเจงานปัจฉิมนิเทศเหรอ
ยุค ยุค90นะเนี่ยผม
คุณดีเจงานปัจฉิมนิเทศเหรอครับ
ยุคผมเลยนะผมแบบ <laughs> ผมมสามอ่ะเราและนาย
ขอไลน์ได้ไหมฮะเผื่ออยากส่งเพลงมาให้เราเปิดเวลาเธอมาร้านโอ้โห
นี
อันนี้ดูแบบ
่ ดูได้นะ
ดูใช้ได้นะอันนี้
แล้วจะบอกว่าผมอะใน IG ผมอะ พี่นัตตี้คะวันนี้ขอเพลงนี้กับเพลงนี้นะคะ
อืม โอ้โหมา
มาเลยครับใน inbox
7K ผมไม่เคยทำแบบนี้เลยเพราะอะไร <laughs> เพราะอะไร
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเมียไง
อ่า ผมก็มีอะผมไม่เห็นเป็นไร
ผมไม่ได้กลัวเมียนะครับ
เออเนี่ยผมก็ทุกคนก็รู้อยู่ผมแต่งงานมีลูกแล้วแต่ผมก็ยัง
ยังต้ออยู่
เออ
<laughs> ยังเป็นสายต้ออยู่
<laughs> สายตา <laughs>
นะโอเคเทคนิคนี้ดีเทคนิคนี้ดีคือ
อืมอืมจู่โจมเลย
ผมคิดว่าการเป็นสายจู่โจมอย่างเงี้ยการแบบเข้าไปก่อน
อืม อ่า
มันทำให้เราแบบว่า ควบคุมหน้างานได้ไหมใช่ไหมมันควบคุมได้ในระดับหนึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้อง มันทำให้เรารู้ว่า choice ของเราเราจะต้องตัดอะไรออกไม่ใช่ว่าเราจะรู้ว่าเราจะเลือกอะไรแต่อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พอบางทีเราเดาว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบนี้
อ๋
แต่พอไปถามปุ๊บอ้าวเฮียแม่งไม่ใช่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนที่ทำงานเกี่ยวกับว่าที่จะต้องดูหน้างานเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นดีเจที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะเพราะอย่าง skill การดูหน้างานเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าผมแม่งอ่อนด้อยมากไม่ใช่ว่า <coughs> ผมดูไม่ได้หรืออะไรนะ
อ่า
แต่ด้วยส่วนมากแล้วเนี่ย สายเพลงที่ผมทำงานสายร้านที่ผมทำงานมันไม่ต้องดู
อ๋อ
<laughs> เพราะว่า เอาง่ายๆอย่างร้านที่ผมเล่นอยู่ ห้ามเปิดเพลงตลาด
อ่าห้าม mass ห้าม mass
<laughs> ไอ้เหี้ย ห้าม mass แบบอ๋อห้าม mass โอเค
ห้าม mass
<laughs> ห้าม mass
อืม ไม่จริงๆลาดพริ้วก็คือแบบนั้นเว้ยวันแรกที่คุยกัน
อืม
ไม่เอานะไม่เอาเพลง mass นะไม่เอาเพลงที่คนร้องได้เอาเพลงอินดี้แบบยิ่งร้องไม่ได้ยิ่งดีไอเออขอลึก
ขอลึกๆลึกอีกลึกอีก
ๆเดี๋ยวนะภาพในหัวมันไปอีกแบบนึงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ นะอ่ะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือคนที่ดูหน้างานเป็นเนี่ยผมคิดว่าแบบแม่งเก่งมากแม่งเป็น
อืม
อาจจะไม่ใช่ skill สายตรงของดีเจ แต่เป็น skill ที่ดีเจมีมันเหมือนเป็นแบบวิชาลับอ่ะเป็น
อืม
skill ลับอ่ะ
จริงๆด้วยความที่ว่าผมจบการตลาด
อืม
เอก marketing เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ลูกค้าจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมาตลอด
อืม อ่าอ่าอ่า เข้าใจ
แล้วพอเวลาเรามาสอนในเรื่องดีเจเราก็จะเอาภาควิชาแบบเนี้ย
อืม
มาจับกับสิ่งที่ดีเจต้องเป็นเพราะฉะนั้นมันเลยมีหลักให้จับแล้วกันมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำแบบนี้สิ
อ่า อ่าอ่าไม่ได้เข้าใจ อ่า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 ใช่ใช่ใช่
ดีแล้วแบบใช้หลักอะไรเหรอครับ
เออ
อะไรเงี้ย
เหมือนแบบเอาสูตรมาคำนวณเลย
ถูกต้องครับใช่ครับ
บางทีก็ผิดเพราะว่าตัวแปรมันไม่เหมือนกันนี่
ถูกต้องถูกต้องตัวแปรอีกอย่างหนึ่งที่เปิดเพลงแล้วไม่สนุกคือความดังของร้านเว้ย
อันนี้จริงอันนี้จริง อ๋อ
ความดังของลำโพงของร้านมีผลมากๆมีผลมาก
มีนะมีนะอันนี้ผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ย <coughs> ผมเคยเจอคำพูดมาอยู่พี่
ๆอืม
ว่าแบบบางทีก็มีการบ่นกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยว่าเฮียแม่ง
อ่า
ไม่สนุกเลยว่ะแม่ง sound แม่งไม่ดี
ใช่
บางทีอ่ะเราอาจจะคิดในแง่มุมของแบบว่าเฮ้ยโทษ sound โทษร้านมันมีผลนะเอาจริงๆ
อืม มีผลมากมีผลมาก
มันมีผลก็คือแบบถ้า sound มันไม่ดีอ่ะ
อืม
อย่างแรกแล้วความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ความ Impact อ่ะ
Impact แล้วก็ความรู้สึกแบบว่าที่มัน standard อยู่เนี่ย
อืม
มันจะลบก่อนละ
มันอืมใช่
มัน มาเปิดด้วยลบอ่ะเพราะ
อ่าใช่
sound มันไม่ดี
กว่าจะดันขึ้นให้ดีได้โอ้โห
เออ กว่า feel มันจะบวกได้นี่คือแบบว่าบางทีก็อาจจะต้องใช้อะไรหลายๆอย่าง
เยอะเลยอ่ะกำลังภายในอ่ะ
เยอะเลย และยิ่งแบบว่าพวกแบบพวกหูดี
อ่ะ หูดีมาก
<laughs> พวกหูดี
อืม
<laughs> ไอ้พวกนี้นี่ยิ่งแบบว่าถ้าเจอ sound ไม่ดีแม่งไปเลยนะ
ถูกต้องครับแบบเฮียซาวไม่ดีว่ะเปลี่ยนละ
เพลงยังไม่รู้เลยเปิดเพลงอะไรอะเปลี่ยนร้านเลย
เปลี่ยนร้านเถอะเฮียซาวไม่ดี
มีเหมือนกันเพราะผมก็เป็น
นะครับ ซาวไม่ดีมีองค์ประกอบ 3 ส่วน1ครับไฟล์เพลงที่ไม่ดีครับ2คืออุปกรณ์
<laughs> อืม อืม
DJ ที่ไม่ดีครับและ 3 System ที่ไม่ดีครับ
อ่า ใช่ครับ
แต่ส่วน 3.5 คือ
อืม
Sound Engineer ที่ไม่เข้าใจเพลงครับ
โอ้อันนี้นี่เขาเรียกว่าถ้าเป็นไปได้
อืม
ผมอยากจะให้ อย่างที่เราชอบบอกกัน
ผูกมิตร
ผูกมิตรไว้
ผูกมิตร
<laughs> ผูกมิตรกับ sound en ไว้นะครับผม
อืม
จงเคารพ
เออใช่ครับนี่ยิ่งกว่าหัวหน้าบูดีเจอีกนะ
เขาชี้เป็นชี้ตายเราได้เหมือนกันนะฮะ
เขากดนิ้วอันเดียวอ่ะเราจบแล้วนะ
นะฮะ
อืม
นี่อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากครับพี่ คุณจิบิจิบินะครับ
ครับ
บอกว่า ผมวิเคราะห์จากวงที่เล่นก่อนหน้าเราจะเล่นครับว่าวันนี้ลูกค้าจะไปในเวไหน
ไปทรงไหน
สำหรับร้านที่มีวงอ่ะสำหรับคนที่เปิดขั้นวงแล้วกัน
ครับ
การวิเคราะห์หน้างานนี่ยังไงวะพี่
การวิเคราะห์หน้างานคืออย่างแรกถ้าวงเล่นสมมุติแม่งเล่น 90 แล้วคนแม่งเอาทั้งร้านเลยแปลว่าวันนี้
อืม
list เพลงเราเพลงนอกเหนือจากที่ list เขาเล่นแต่เป็นเพลง 90 ใช้ได้
เออ นอกจากวิเคราะห์ร้านต้องวิเคราะห์วงด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ วันนี้เราคุยกันว่าเราจะไม่เอาเชิงลึกไม่ใช่เหรอ
ฮะนี่ก็ไม่ลึกนี่ก็ไม่ลึกนี่ก็ไม่ลึก
<laughs> นี่เหมือนบอกสูตรลับเลยนะ
ไม่ลึกอันนี้พื้นๆนี่
อันนี้ คือคุณได้เปรียบมากๆถ้าคุณเล่นขั้นวง
อ่า
คุณได้เปรียบมากเพราะวงจะไล่ทุกอย่างให้หมดเลย
เขาบิวให้
ลูกค้าเขาจะมีเพลง soft ถ้าเพลง soft เพลงนี้เฮ้ยแม่งเล่นเพลงติดฝนคนแม่งเอาวัยรุ่นเยอะสินะเพราะฉะนั้นเพลงสไตล์
<laughs> อืม อ่า
4EVE Pixie มาแน่
มีเมนูทดลองให้ก่อนแล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
<laughs> มีตัวเปิดได้แล้ว
คือใครอยากจะมาทดลองด้วย feel นี้นะเอาเป็นว่าสำหรับนักเรียน DJ Lab แล้วกัน
อืม
เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวผมพาไปดู
เอ้ย
ผมพาไปดูเลย Chilling House ราชเทวีผมเล่นขั้นวง
อืม ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปดูหน้างานจริงนี
มาดู ใช่หลาย่คนที่เป็นนักเรียนที่นี่ก็ได้ไปดูงานกับผมที่ลาดผิวแล้วก็
อืม
Rolling Room
โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
อ๋อมีทีชูก้าด้วยเขาจะ
เอ้ ย
พาไปดูว่าของจริงเล่นจริงอ่ะหน้างานจริงมันเป็นยังไง
อืม
อันนี้สิทธิพิเศษสำหรับนักเรียนที่นี่
อย่าโอเค
นะครับ
อ่ะประมาณนี้ก็คือ มีดูร้าน
อืม
มีดูคน
อ่า
มีดูวง
ดูเพศ
มีดูเพศนะครับผมแล้ว
อ่า
นอกเหนือจากนี้คราวนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่มันเป็นคำถาม
อืม
ที่
เป็นคำ
จะเรียกว่าเป็นคำถามส่วนตัวแล้วกันเพราะว่ามันผมไม่รู้ว่าคนอื่นสงสัย
อ่ะ อ่ะมา
แบบผมหรือเปล่า
ครับ
นะครับผม ผมมีคำถามเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกัน ทำ
เฮ้ยให้อีกหลายคำถามเลย
ให้อีกหลายคำถามเลยเหรอเดี๋ยวลูกค้าแม่งกลับมา <laughs> ร้านจะปิดแล้วนะฮะ
อืม
คือผมมีคำถามหนึ่งติดใจอยู่ตลอดเวลาว่าบางทีนะเว้ยพี่เวลาที่เราไปเปิดเพลงแล้วเราจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์หน้างานเนี่ย
อืม
คือ เราจะทำยังไงให้เรารู้ให้ได้ว่า คนที่มันยืนเฉยๆกันอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
มันเขาเรียกว่าอะไรเรา จะรู้ความรู้สึกเขาได้ยังไงวะเพราะบางทีอ่ะผมเดาไม่ได้เลยนะว่า
อืมอืมอืม
มึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือว่ามึงไม่สนุกเหรอหรือว่า
เขาอาจ จะคุยงานเขาอาจจะมากับผู้ชายที่เขาชอบจนเขาเกรงอ่ะ
อะไรอย่างนั้น
เออเขาเกรงที่เขาจะเต้นอ่ะ
คือเรื่อง พวกนี้บางทีผมรู้ไม่ได้ไงบางทีเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนตรงนั้นกันแน่
อืมอืม มีสองอย่างที่สามารถทำได้ครับคือเปิดเพลงแอบรัก
อุ้ย
เออเปิดเพลงแอบรักกับอีกอันหนึ่งครับเปิดเพลงอกหักครับ
อันนี้
คุณสามารถทิมได้สองเว
ในกรณีที่แบบเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆหรือเปล่าแต่ผมหมายถึงแบบทั่วไปอันนี้ละกันพูดตรงๆก็คือว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ผมอะ
อืม
คิดว่าการดูหน้างานเนี่ย
อืม
มันใช้ได้กี่เปอร์เซ็นต์วะ
อืม
เพราะบางทีเราไม่ใช่แบบพระเจ้าอะเราไม่รู้ว่าอะไรเขาคิดอะไรอยู่ในหัวถูกป่ะ
อ่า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  โอเค
แล้วบางทีปฏิกิริยาของเขาอะมันจะใช่อย่างที่เรา
วิเคราะห์ไหม
คิดเหรออ่าใช่
ก็เนี่ยก็จะใช้เพลงในการโยนถาม
อ๋อก็โยนไป
อืม ใช่พอขึ้นแบบ สองรัก
อืม
หรือ ใจนักเลง
อืมนี่
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
อย่างนี้ตัวอย่าง
อ่ะ
คุณนิมิต อ่ะสมมตินะสมมติผมไปเล่นร้านร้านหนึ่งมา
อืม
ร้านที่แบบว่าไม่ได้ไปเล่นบ่อยไม่ได้ไม่รู้จักอะไรเงี้ยแบบพอเราไปเสร็จปุ๊บทำไมมันยืนนิ่งกันหมดเลยวะอ๋อนี่ไง
อ่า อ่า บอท
อินฟูชอบยืนขาตาย
<laughs> มึง
คนเยอะอะแต่แบบแม่งยืนกันยืนกันยืนอะ
มึงก็เอาความจริงมาเล่นเนาะ
เออมันยืนกันสมัยนี้บางทีอะไปร้านเนี่ยผมเริ่มวิเคราะห์แล้วว่ามันคนหรือบอทวะทั้งหมดเนี่ย
อ่า ยืนเฉยๆนี่อาจจะบอทหมด
เออที่ร้านปล่อยบอทหรือเปล่า
อ่า
<laughs> นะบางทีเราไม่รู้นะที่ร้านเนี่ยใครเป็นบอทใครเป็นคนนะ
อืม ถูกต้อง
บางทีมันยืนขาตายกัน
ไม่แต่ว่าวิธีการดูบอทกับการดูลูกค้ามันค่อนข้างชัดเจนนิดนึง
อ่าใช่ใช่ใช่มันพอจะแยกได้อยู่
อ่าถูกไหมใช่คือลูกค้ามันจะมาด้วยความแบบ เหมือนไม่ได้คาดหวังว่าจะมาต้องมาแบบเอาตังค์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะสนุกแบบตามบรรยากาศมากกว่า
อ่าอ่าอ่า เขาก็มาหลายๆไปบางคนก็แบบเลื่อยเปื่อยของเขาไปฮาไปแต่ถ้าเป็นบอทอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
แต่ถ้าเป็นบอทอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่บอดเขาก็จะมาเขาก็อยู่เนี่ย
รอเวลา
อืมก็อยู่เนี่ย
รอเวลา
เพราะฉะนั้นก็วิเคราะห์คือแต่ว่ามันก็ไม่เชิงว่า ก็ไม่เชิงว่าจะแบบเล่นมือถือทุกคนจะกลายเป็นบอทนะไม่ใช่นะนะครับ
อืม เขาบอกเป็นกันหลายร้านเขาบอกเป็นกันหลายร้าน
อืม ใช่
<laughs> เป็นกันหลายร้าน
ณช่วงเวลานี้
เออ ก็มันเป็นการตลาดที่ฮิตเหรอตอนเนี้ยการใช้บอท ผมว่ามันนานแล้วเนาะ
เออ นานละ3 ปีแล้วมั้งการใช้บอท
ใช่คือมันได้ผลแบบแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับผมอ่ะ
อืม อืม
โอเคก็มันเป็นคำถามคาใจแหละไม่ใช่อะไรคือผมอ่ะไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องอ่านหน้างานบ่อย
เข้าใจ ไปเล่นลากทีสักวันไหม
ตายผมตาย
ไอเต้ก็เล่นได้ไอเต้เทียนเทีย
<laughs> ผมตายคือผมไม่เคยแบบไปทำอะไรอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> พูดเหมือนไม่ได้ไปดีเจเนาะ <laughs> ผมไม่เคยไปอะไรอย่างนั้นคือนั่นแหละประมาณนั้นก็คือผมไม่ได้เป็นคนที่จะต้องแบบทำตามหน้างานบ่อยส่วนใหญ่ผมจะทำงานด้วยทำตามใจตัวเอง
เออ อืม อืม อ่า
<laughs> อารมณ์นั้นเป็นหลักมันก็เลยแบบว่ามีคำถาม
อืมอืมอืม
ขึ้นมานะครับผมอ่ะประมาณนี้นี่คือหัวข้อที่หลายๆคนสงสัย
อืม
การดูหน้างานดูทำไมดูอะไรดูแลได้อะไรดูยังไงนะก็ประมาณนี้ก็ใครที่อยากจะเรียนนะครับก็ติดต่อเข้ามาถามเวลาว่างถามคิวกันได้นะบางทีอาจจะต้องจองกันข้ามเดือนอันนี้พูดตรงๆพูดจริง
อืม จองข้าม2 เดือนแล้วครับตอนนี้
จองข้าม2 เดือนแล้วเหรอพี่
สองเดือนแล้วครับมีมาจองแล้ว
นึกว่าร้านโอมากาเสะชื่อดัง <laughs> นะครับผม
<laughs> จองข้ามสองเดือนแล้ว
โอเคอ่ะเก็บตังก่อนไปเรียนด้วยครับยินดีครับผมทักมาได้ครับผมก็ใครที่อยากจะเรียนไม่ว่าจะเป็นเรียนอย่างนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นเรียน
ยินดีครับยินดีครับ
DJ เรียน Scratch
เรียนแบบ mixing หรืออะไรเงี้ยอ่า
เรียน Mixing เรียน Turntablism นี่ก็สามารถติดต่อมาที่
ใช่
DJ Lab ได้นะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกัน
เออใช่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 
เข้ามาเป็นเพื่อนกันมาเล่น DJ ด้วยกันสนุกแน่นอนนะครับผมก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับดูหน้างานส่วนใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมทาง
ใช่ใช่
message นะครับถามเข้ามาได้เลยแล้วก็ใครที่อยากจะมาที่ร้านนะครับก็
อืม
สยามสแควร์
ซอย 3
ซอย 3 บนตึกลิโดคอนเน็กชั้น 2 นะครับผมเดินขึ้นมาปุ๊บชิดฝั่งซอย 3 เอาไว้เดินเรียบมายังไงก็เจอนะครับ ลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเต็มแล้วเชื่อครับครับ
จอรอ
เดินมาโอเคโอเคปะ
บ๊ายบายครับ